สวัสดีครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าวันนี้เราส่งอะไรไปบ้าง ส่วนใครที่อยากจะได้ของแบบนี้ก็ทักทายกันเข้ามา ทักกันเข้ามาว่าจะเอาอะไร อย่างรายการนี้ รายการนี้ลูกค้าเอาไปอัพ ลูกค้าจิมนี่คานเดิม ต้องการให้มันกว้างขึ้น พร้อมกับเปลี่ยนอัตราทดเป็นแปดสี่สาม กว้างขึ้น แล้วเปลี่ยนเป็นอัตราทดแปดสี่สาม ก็เอาคานหน้าหลังตัวนี้ไปเป็นเฟืองแปดสี่สามแล้วกว้างขึ้น ชุดเบรกใช้ชุดเบรกเก่าได้ราคามันก็จะ save ลงไปหน่อย ชุดนี้ ไม่มีเบรกหน้า มีเพลาข้างมีเฟืองมีคันชักคันส่งกันเซ ตัวนี้เพลาหลังไม่ครบสายเบรกมือให้ครบสายเบรกมือ ตัวนี้ก็ชุดประหยัด วันนี้นะวันนี้วันที่อะไหร สิบเอ็ด สิบเอ็ดสิงหาหกหกแปดนะ ชุดนี้เขาขายไป เก้าพันห้าร้อย ส่วนใครที่ซื้อวันอื่นก็ ทักกันเข้ามา ส่วนใหญ่ก็จะ ราคาไม่แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่จะมีไปก็ขึ้นนิดหน่อย ตัวนี้เท่าไหร่นะ เก้าพันห้าร้อย ใช่ไหม เมื่อกี้เราพูด เก้าพันห้าร้อย ใช่ไหมโอเคชุดนี้ เก้าพันห้าร้อย แล้วมาชุดนี้ไปภูเก็ต ไปภูเก็ต ไปภูเก็ตนี่เขาไปวางอีแตนวางอีแตนนี่ก็ต้องใช้เบรกหน้าด้วย แล้วก็เบรกหลังครบเพลากลางนี่เพลากลางยอย ยอย นี่เพลากลางนี่สปายนี่เพลากลางนะ เกมจับผิดภาพเพิ่งเห็นนี่ทำได้ทั้งส่ง สปาย ตัวนี้ขายไป พร้อมเพลากลางด้วยอะไรด้วยนี่ก็ หมื่นหกห้า หมื่นหกห้า ตัวนี้ไปภูเก็ต หมื่นหกห้า ส่วนตัวนี้ สิบสี่สาม ตัวนี้ก็ รอเจ้าของนะครับยังไม่มีเจ้าของ ถ้าถามว่าเราเกี่ยวออกมาทำไมมันอยู่ข้างล่างเราเราเกี่ยวเนี่ยกองคานแบบเนี้ย เราเกี่ยวขึ้นมาตัวนี้มันอยู่ข้างบนไงก็เลยเอาเอามาลงก่อนแล้วก็เอาตัวนี้ลงตามตัวนี้จะจะส่งแล้วเดี๋ยวขึ้นขนส่งเดี๋ยวก็ได้เห็นขึ้นขนส่ง ชุดพวกนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรแว๊บๆเฮ้ยเฮ้ยไปไม่ไปไปไม่ไป
ตัวนี้เหรอ ตัวนี้เหรอ
อือฮึ
ให้เขาเสียเวลาดูหน่อยปะล่ะ
นี่เฟืองอะไรเขาเนี่ย
เป็นเฟืองญี่ปุ่นแต่มีภาษาฝรั่งนี่
อืม
นี่
O S G I
โอ เอส Chicken
K E N
นี่มาดูฝั่งนี้ ดูข้างในนี่สวยขนาดไหนนี่ โบโบเลยเป็นไงสวยไหมโบโบเลย
อืมมองทะลุไปถึงนู่น
นี่มาดูฝั่งนี้ เป็นระบบคลัตช์ โอ เอส นะ เป็น limited คลัตช์ โอ เอส ตัวนี้บอกเลยว่าโคตรซิ่ง
อืม
โคตรซิ่งโคตรซิ่งโคตรแซด
อือหือ
ไม่ขายถ้าราคาไม่ถึง ขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้าหน่อยดูดู โอ เอส เสร็จแล้วดูหน้าด้วย
ดูหน้าอะไร
ดูหน้าคนขายเนี่ย ไอ้พวกที่ต่อนักต่อหนาต่อราคาแล้วไม่ซื้อเนี่ยนะ แม่งเจอลูกนี้แล้วแม่งจะเจ็บปวด ผมจะขายให้เฉพาะคนที่ถามแล้วซื้อเลยอย่างเช่นฮัลโหลพี่เชษฐ์ราคาเท่าไหร่ถามปั๊บแล้วซื้อเลยผมขายคนนั้นฮัลโหลพี่เชษฐ์ราคาเท่าไหร่พอเปิดปุ๊บต่อแล้วต่ออีกเดี๋ยวถามลูกค้าถามพ่อถามแม่ถามลูกถามเมียถามช่างถามอะไรปุ๊บ บล็อกเลยครับ ไม่ขายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอะไร คนเรื่องมากผมไม่ขาย ราคาเนี่ย มีไว้ต่อรองไว้คุยได้ถามได้แต่ ถ้าคุณโยก คุณเลื้อนคุณลีลาแบบว่า เอาดีไม่ดีเดี๋ยวมีมาอีกไหมอย่างนี้กัน ของอ่ะผมบอกให้ครับถ้ามันแพงมันขายไม่ได้หรอกผมลงมาทิ้งเป็นกองกองผมขายได้หมดก็แสดงว่าของผมขายได้ถูกป่ะ
อืม
แสดงของผมไม่ได้แพงเพราะอะไรของมันมีคุณภาพ ของที่มีคุณภาพเนี่ยต้องไปอยู่กับคนที่มีคุณภาพ ไม่ต้องคิดมากคานออกทุกวันเห็นป่ะเขาไม่เขียนที่อยู่เล่นๆหรอกนึกออกป่ะ
อืม
พวกมโนขายไม่ได้แล้วก็มากดราคาขอโทษไม่มีคำว่ากดราคา ผมไม่ขายถูกเพราะอะไรรู้ป่ะผมรับประกันหลังการขายผมดูแลตลอด ดูแลหลังการขายไอ้นู่นไอ้นี่นั่นพังผมดูแลตลอดไม่เชื่อเดี๋ยวดูในคอมเมนต์เนี่ยให้ให้คนที่เป็นลูกค้าผมมาคอมเมนต์เนี่ยผมดูแลตลอดเพลาข้างดังผ้าบงผ้าเบรกดูแลหมด นึกออกป่ะ
อือฮึ
ไม่ปล่อยลอยแพเวลาเขาซื้อเขาถามว่ามีอะไรไหมหลังการขายคุณดูในกองขนาดเนี้ย ถามว่าผมจะเลิกไหมอาชีพนี้ ถ้าไม่ไหวก็เลิกแต่ก็มีคนสานต่อมีช่างมีลูกมี หลานมีอะไรทำไปนึกออกป่ะดูของในกองพเดินเดินทึก ขายได้ทุกวันไม่ต้องคิดมาก คุณอยากได้ของดีหรือเปล่าล่ะถ้าคุณอยากได้ของดีอ่ะ คุณก็ซื้อแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ของถูกคุณไปร้านขายของเก่า
อืม
เศษเหล็กอ่ะเศษขยะนี่ของคุณภาพดีๆดูน้ำมันเลี่ยมๆอย่างนี้ถอดน้ำมันเลี่ยมๆอย่างนี้ โอเคนะฝากปิดคลิปด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ลูกนี้เท่าไหร่ไม่รู้ อยากรู้ก็ ไปหาข้อมูลเอาเองค่ะ โอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะ